อย่างยาสมุนไพรเนี่ย ถ้าคนเอาไปเปรียบเทียบกับยาแผนปัจจุบัน
ครับ
ยาแผนปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าจะมีคนบอกคุณยุทธเดชนะว่า มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากกว่า
ใช่
มันผ่านการทดลอง ผ่านการวิจัย เวลากินมีการกำหนดปริมาณชัดเจน
ครับ
กี่กรัมกินกี่หนอะไรยังไงผ่านการวิจัยมาหมดแล้วล่ะ
ครับ
แต่ยาสมุนไพรเนี่ย มันบางคนอาจจะมองว่ามันไกลจากความเป็นวิทยาศาสตร์ไหม
อืม
อย่างนั้นไหม ระหว่างสมุนไพรไทยกับสมุนไพรจีนเนี่ยจุดแข็งเหมือนหรือต่างกันยังไงฮะ
ถ้าเผื่อเป็นพูดพูดถึงสมุนไพรไทยก็คือสมุนไพรที่มันเกิดจาก มาจากในประเทศไทย
ครับ
นะ ตำรับตำราของสมุนไพรไทยเนี่ยมันจะมีพื้นฐานจากทางฝั่งตะวันตกก็คือทางฝั่งอินเดียซะเยอะ
อ๋อ
ส่วนสมุนไพรจีนเนี่ยพื้นฐานมาจากทางประเทศจีนเพราะฉะนั้นมันก็จะมาจากสองทาง ฐานจริงๆคล้ายๆกัน พูดถึงเรื่องลมเรื่องน้ำเรื่องร่างกายต่างๆคล้ายๆกัน
อืมอืม
อาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันนะครับแล้วก็คัมภีร์เนี่ยก็จะเป็นถ้าเกิดเป็นสมุนไพรไทยหรือเรียกว่ายายาไทย
อืม
นะมันก็จะไปอิงคัมภีร์จากจากทางทางไทยซึ่งก็เอามาจากทางอายุรเวท
อืม
ทางอินเดียทางโน้นครับ
อืม
งั้นมันก็รากมันมาจาก ตะวันตกนิดนึงตะวันตกของเราก็คืออินเดีย
อืม
กับทางเหนือของเราคือจีนครับ
อืม
ไม่ค่อย จะบอกว่าเหมือนกันไหมใช้สมุนไพรเหมือนกันหลักคิดคล้ายๆกัน
อืม
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยยาตัวเดียวกันพออยู่ในยาแผนไทยกับอยู่ในยาแผนจีนอาจจะใช้ในสรรพคุณที่ต่างกันก็ได้ เนื่องจากว่าเวลาเราเอามาทำยาเนี่ย มักจะไม่ค่อยใช้ยาเดี่ยว มักจะไปผสมกับยาอื่นพอผสมกันแล้วเนี่ยมันก็จะแปรเปลี่ยน สรรพคุณไปตามตำรับหลักคิดของการ ตั้งตำรับ
อย่างอย่างที่เวชพงศ์โอสถเนี่ยเน้นสมุนไพรไทยหรือจีน
ทั้งสองอย่างครับ
ทั้งสองอย่างนะ
ครับทั้งสองอย่างเลยแต่ถ้าเบื่อนำเข้าเข้ามาก็แน่นอนก็ต้องเป็น
เออ ของจีน
ยาจากสมุนไพรจีนอันนั้นมันเป็นยาสำเร็จรูปแล้ว
อืม
เรานำเข้าทั้ง สมุนไพร แล้วก็ยาสำเร็จรูปจากจีนครับ
อืมอืมเวชพงศ์โอสถก็มีมีทั้งสองอย่าง
ครับ
มีทั้งสองอย่างทั้งไทยก็มีทั้งของจีนก็มีสามารถใช้ผสมกันได้
จริงๆเรามีถ้าเกิดพูดถึงยาจากสมุนไพรที่อยู่ภายใต้เวชพงศ์โอสถเนี่ยเราแบ่งเป็นสามกลุ่ม
อืม
กลุ่มที่หนึ่งก็คือสมุนไพรไทย
ครับ
นะซึ่งก็จะมีสมุนไพรไทยที่เป็นยาเป็นยาเดี่ยว เวลาเราไปจัดยาต้ม นะก็เป็นรากโน้นรากนี้ต้นใบนั้นก็มาจัดเป็นยาเอาไปเป็นยาต้มได้กับสมุนไพรไทยที่เป็นยาสำเร็จรูปเช่นพวกยาหอมยาลม
อืม อืม
ยาแก้ท้องท้องผูกยาแก้ท้องเสียยาแก้ริดสีดวงเยอะแยะไปหมด
อืมอืม อืม
นะเป็นยาเป็นเป็นยาตำรับ กลุ่มที่สองก็คือสมุนไพรจีน
อืม
อันนี้ก็จะนำเข้าบ้างซื้อจากในประเทศบ้าง
อืม
อันนี้ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับจัดเป็นตำรับเหมือนกัน
อืมอืม
อันที่สามคือยาสำเร็จรูปจีนที่นำเข้าจากต่างประเทศที่ที่จะเห็นอยู่ตามฉากหลังตรงนี้นะครับก็เป็นสมุนไพรสำเร็จรูปที่นำเข้าจากจีน
เอ่อ
เพราะฉะนั้นสมุนไพรของเวชพงศ์โอสถก็จะมีอยู่สามกลุ่มด้วยกันครับ
อย่างเราเวลาเอาสมุนไพรมาวาง
ครับ
ต้นไม้รากไม้เขาสัตว์เลยนะ อะไรมันจะเป็นตัวแบ่งว่าอันนี้สมุนไพรไทยนะอันนี้สมุนไพรจีนนะ
ตำรา
ตำรา
คือสมมุติอ่ะกดเชียง
กดเชียง
นะกดเชียงเนี่ย ในในตำราไทยก็จะเรียกว่ากดเชียง
อืม
พอตำราจีนก็เรียกกุยเหวยตังกุยเหวย นะ
อืม
ไม่ตัวเดียวกันคล้ายๆกัน
เออ
แต่ว่าพอไปอยู่ตำรานี้ เราเรียกว่ากดเชียง
เรียกอีกชื่อหนึ่ง
อยู่ตำรานี้อีกชื่อหนึ่ง
แต่รูปลักษณ์มันเหมือนกัน
คือตัวเดียวกัน
อ๋อสรรพคุณเหมือนกัน
สรรพคุณทางกฎใกล้ๆกัน วิธีบางครั้งการเขียนบรรยายจะต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าทางจีนเขาจะมีวิธีสไตล์การเขียนแบบหนึ่ง
อืม อืม
ยาทุกตัวเขาจะเขียนแบบนี้
อ่า
pattern เนี้ยของยาทางไทย ยาไทยก็จะเขียนอีก pattern หนึ่ง
อืม
นะ รวมแล้วก็ใกล้ๆกัน
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยบางอย่างจีนไม่มีเลยอันนั้นไทยชัดๆนะก็เป็นยาไทยแน่ๆ
อืม
พอใช้ร่วมกันก็แล้วแต่ว่าใช้ในบริบทไหน
อืม
บริบทไทยแล้วก็ถือเป็นยาไทยบริบทยาจีนก็ถือเป็นยาจีน
อืมอย่างยา สมุนไพรเนี่ย ถ้าคนเอาไปเปรียบเทียบกับยาแผนปัจจุบัน
ครับ
ยาแผนปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้าจะมีคนบอกคุณยุทธเดชนะว่า มันมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากกว่า
ใช่
มันผ่านการทดลอง ผ่านการวิจัย เวลากินมีการกำหนดปริมาณชัดเจน
ครับ
กี่กรัมกินกี่หนอะไรยังไงผ่านการวิจัยมาหมดแล้วล่ะ
ครับ
แต่ยาสมุนไพรเนี่ย มันบางคนอาจจะมองว่ามันไกลจากความเป็นวิทยาศาสตร์ไหม
อืม
อย่างนั้นไหม
มัน จริงครับเรื่องยายาแผนปัจจุบันที่มันมีวิทยาศาสตร์รองรับ
ครับ อืม
แล้วก็จริงที่ว่ายาจากสมุนไพรเนี่ยมันอาจจะไม่มีวิทยาศาสตร์รองรับ
ครับ
นะสิ่งหนึ่งที่ยาแผนปัจจุบันไม่มีแต่ว่ายาแผนโบราณหรือยาจากสมุนไพรมีก็คือการใช้ซ้ำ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 มันนานๆ ใช้กันนานมาก
เออเออ
อย่างบางตำรับเนี่ย สมุนไพรเนี่ยมันมีอายุเป็นพันๆปี
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีการใช้ซ้ำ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 แล้วมันก็ถูกคัดกรองโดยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นจากพวกอย่างอย่างถ้าเป็นหมอไทยก็หมอไทยแต่ละรุ่นหรือหมอจีนก็หมอจีนแต่ละรุ่นคัดออกไปว่าตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้ตัวนี้ใช้แล้วมีพิษมีข้อไม่ดีอย่างไรบันทึกเอาไว้
อืม
ใช้ตัวนี้รวมกับตัวนี้เกิดอะไรก็บันทึก
อืม อืม
เป็นการจดบันทึกเป็นจากประสบการณ์
อืม
ไม่ได้เป็นการวิจัยแต่จากประสบการณ์มากกว่า
อืม
ก็มีการบันทึกกันเป็นพันๆปี
อืม
โดยเฉพาะตำราจีนเนี่ยโอ้เราสามารถจะสืบค้นถอยหลังกลับไปเป็นพันปีได้เลยหลายอย่างน้อยก็หลายร้อยปี
อืม
แล้วก็มีการจดบันทึกอย่างชัดเจนแล้วก็มีการปรับปรุงกันอยู่เรื่อยๆนะ
อืม
ต้องไม่ลืมว่ายาจีนอย่างหนึ่งเนี่ย ใช้ในราชสำนักจีน
อืม
เพราะฉะนั้นราชสำนักจีนมันต่อเนื่องกัน ราชวงศ์ถังเป็นร้อยปี
อืม
มันมีความต่อเนื่องกันมาเพราะฉะนั้นมันก็มีการสอนมีการจดบันทึกต่อเนื่องมามีการลองผิดลองถูก
อืม
นะ ยาจากสมุนไพรยาแผนโบราณเนี่ยมันพัฒนามาโดยการลองผิดลองถูก จนสามารถจะคัดเอาแล้วก็รวบรวมได้ว่าตำรับนี้ใช้ได้
อืม อืม
ตำรับนี้ดีตำรับนี้ควรต้องปรับปรุงปรับปรุงไปปรับปรุงมา นานๆเข้ามันก็จะได้ตำรับที่ดีขึ้นมา
อืมอืมอืม
ครับ ในระยะหลังเนี่ยก็มีการ โดยเฉพาะที่ประเทศจีน
ครับ
ประเทศไทยก็มีนะฮะประเทศไทยก็ทำกันเยอะแล้ว ก็มีการทำงานวิจัยที่ผมว่าว่าเริ่มวิจัยว่าเจ้าตำรับเนี่ยอายกตัวอย่างง่ายๆฟ้าทะลายโจร
อ่า
ตัวนี้ชัดเลย
ครับ
มีการทำงานวิจัยเยอะมากว่าฟ้าทะลายโจรรักษาสามารถมีมีฤทธิ์ จัดเป็นมี antiviral activity นะกับสามารถจะจัดกำจัดไวรัสได้
อืม
สามารถลดไข้ได้ มีการวิจัยจนกระทั่งถึงขั้นคลินิกว่าใช้กับคนที่เป็นหวัดได้ได้ผลดี
อืม
ขมิ้นชัน วิจัยกันเยอะมากเหมือนกันนะครับก็มียาวิจัยงานวิจัยกันเยอะแยะ
อืม อืม
กลุ่มยาริสีดวงทวารก็มีงานวิจัยกัน
ครับ
ว่ายาไทยก็ใช้ได้ดีครับ
อืมเวชพงศ์โอสถเนี่ยมียาสมุนไพรเยอะมาก
ครับ
แต่อะไรคือ ยาสมุนไพรที่เป็นตัวชูโรงของทางเวชพงศ์โอสถฮะ
ถ้าเป็นฝั่งด้านยายาสำเร็จรูปจากจีนนะครับก็จะเป็นยาชื่อเพี้ยนจือหวัง
เพี้ยนจือหวางอันนี้ใช่ไหม
กล่องสีส้มๆนั่นแหละครับ
อ่านี่เหรอ
ครับ
เพี้ยนจือหวางโอ้โหชื่อนี้เราได้ยินมานานแล้วนะ
เพี้ยนจือหวังเนี่ย ครับใช่ ชื่อชื่อเต็มๆเขาเนี่ยคือจังโจเพี้ยนจือหวัง
จาง
สองคำแรกนี่เป็นชื่อเมืองเขา
จางโจว
จังโจ
อ่า
บังเอิญเป็นเมืองเดียวกับบ้านเกิดอากงผม
อ๋ออากงเกิดที่
อากงผมเกิดที่จังโจเมืองนั้นอพยพมาจากจังโจ
จางโจว อ๋อ เออ
เวลาเรากลับไปเวลาผมจะกลับไปบ้านที่เมืองจีนที่จังโจ
อืม
พอระหว่างเดินทางไปมันต้องไปผ่านเมืองเมืองจังโจก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านผมเนี่ย
อืมอืม
โรงงานเขาต้องเชิญผมทุกครั้งมาแล้วไม่มาแวะได้ยังไง
เหรอ
รู้จักกันมา ตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือตั้งแต่ปีสองห้าสองแปด
อืม
สองห้าสองสี่
อืม
สองห้าสองแปดแถวๆนั้น
เออ อันนี้เป็นถือว่าอย่างเพี้ยนจือหวังนี่เป็นสมุนไพรสำเร็จรูปที่นำเข้ามาจากเมืองจีน
สำเร็จรูป นำเข้ามาจากเมืองจีน
ไม่ได้มาปรุงในนี้
ครับนำเข้ามาจากเมืองจีนเป็นตำรับเก่าแก่
อืม
อายุตำรับเนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าปีละ
โห
มีเรื่องเล่าสั้นๆนะว่าเจ้าของตำรับเนี่ย จริงๆเขาเป็นหมอหลวงอยู่ในเมืองจีน
ครับ
อยู่ในวัง
อืม
ในยุคนั้นเนี่ยฮ่องเต้ท่านเลื่อมใสลัทธิเต๋า
อ่าฮะ
ก็เลยจะหาแต่ยาอายุวัฒนะเพื่อให้มีอายุยืนยาว
อืม อืม
นะไอ้เรื่องยารักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ยหมอจีนในตำรับวิชาวิชาแพทย์จีนก็เลยไม่ค่อยได้รับความสนใจ
เน้นอายุวัฒนะให้มีอายุยืน
ใช่ อายุยืนไม่ตายไม่แก่ไม่เฒ่านะครับ
เออ เออ
หมอจีนท่านนั้นก็เลย บอกว่าเรามีของดีเราควรจะเอาตำรับที่ดีเนี่ยไปให้กับผู้คนที่เขาเดือดร้อนท่านก็เลยอพยพลงมา
อืม
แล้วพออพยพลงมาพอถึงเมืองจางโจว
ครับ
ก็พบว่าที่เมืองนี้เนี่ยมีโรคอยู่โรคหนึ่ง ซึ่ง มีอาการ ท้องพุงโตตาเหลืองอะไรต่างๆเหล่านั้น
เออเออ
ท่านก็เลยเอาตำรับเนี่ยเอามาใช้รักษา
อืม
แล้วก็รักษาได้ดีมากตอนแรกก็ทำด้วยมือทำเองตอนหลังเออชื่อเสียงก็ยิ่งโด่งดังมากเรื่อยๆ
อืม ครับ
จนกระทั่งตั้งเป็นร้านยา
อืม
แล้วท่านท่านไปบวชเป็นหลวงจีนก่อน
อืม
นะก็ทำในวัดหลังจากนั้นมาก็มีคนขอสูตรไปตั้งเป็นร้านยา
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็พัฒนาเป็นอุตสาหกรรม
อืม
ก็เป็นตำรับนี้ห้าร้อยกว่าปีแล้วครับ
อ๋อเป็นห้าร้อยกว่าปีเอออันนี้ถือว่าเป็นพี่จุกหวางนี่เป็นตัวชูโรงของที่นี่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีตัวอื่นอีกไหมฮะ
เอ่อเราจะมีอีกตัวหนึ่งตัวไอ้เขียวๆนั่นแหละครับ
นี่
อ่าอันนี้เป็นยาเป่าคอ
ที่เป็นรูปแตงโมเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เออ
ทำจากแตงโมเป็นยาผงสำหรับ
ทำจากแตงโม
อ่าใช่
ผมผมผมขอแกะดูนะ
สำหรับเป่าคอแก้แผลในปากแก้เจ็บคอแก้ร้อนใน
แกะดู
ครับ
อ๋อ นี่ฮะพ่นเข้าไป
พ่นเข้าไป
แก้เจ็บคอแก้ร้อนใน
พ่นไปบนแผลแก้เจ็บคอแก้ร้อนในครับ
อ๋อ
เราเลือกบริษัทนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาเป่าคอที่ทำจากแตงโมเนี่ยเราเรียกว่าซีกัวซวน
อืม ซีโกซัว
ซีกัวซวงนะซีกัวซวงซีกัวซวงเนี่ยมันเป็นยาที่ หลายบริษัทเขาก็ผลิตกัน แต่บริษัทเนี่ย
อืม
ผู้ก่อตั้งท่านมีท่านไปพัฒนาวิธีการผลิต
อืม
ให้ได้ซีกัวซวงที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด เราก็เลยเลือกนำนำเข้าจากบริษัทนี้เข้ามา
อืม อืม
อยู่ที่มณฑลกวางซีนะครับ
อ่านี่ก็นำเข้า
นำเข้าเหมือนกันครับ
เออ
ยาสำเร็จรูปจีนเนี่ย ส่วนใหญ่จะนำเข้า ก็มียาสำเร็จรูปจีนบางชนิดที่เราผลิตเองในภายใต้แบรนด์ของเวชพงศ์โอสถแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาเข้ามา
อืม อ่า
ถ้าจะมีตัวอย่างก็ อันนี้ครับถั่งเช่า
อ๋อนี่เราเราผลิตเองเราทำเอง
เราผลิตเองแต่วัตถุดิบก็นำเข้ามาจากทิเบต
อ๋อ
ถั่งเช่าทิเบตครับ
ถังเช่า เออแต่พวกเนี้ยกล่องกล่องอย่างเนี้ยฮะกุ้งคู่
นำเข้ามาเลย ยาน้ำมันตากุ้งคู่
อ่าเป็นน้ำมัน
ใช่ครับ
อ่าขอขอได้แกะดูนะฮะ น้ำมันตรากุ้งคู่
ตัวนี้จะแปลกนิดนึงก็คือเป็นยาจีนที่ไม่ได้มาจากเมืองจีน
อ้าวแล้วมาจากที่ไหนฮะนี่
มาจากสิงคโปร์ครับ
กุ้งคู่เป็นแบบนี้
มาจากสิงคโปร์
เป็นน้ำมันนวด
น้ำมันนวด
นวดกล้ามเนื้อ
ก็เกิดจากคนก็คนจีนอย่างอย่างเนี้ย ก็อพยพมาจาก ทาง ทางเมืองจีนแล้วไปตั้งรกรากที่สิงคโปร์
ครับ อืม
ครับแล้วก็เอาความรู้เรื่องการแพทย์แผนจีนไปทำยา
อ๋อ
ค่อยๆทำแล้วก็ขายในสิงคโปร์จนกระทั่ง
อืม
ได้รับความเชื่อถือครับขายไปได้ทั่วโลก
อืม ครับ
เราก็ ไปขอเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย
อ๋อกุ้งคู่เนี่ยนะ
กุ้งคู่
เป็นสมุนไพรจีนแต่นำมาจากสิงคโปร์
สิงคโปร์
เออ
นั้นมันไม่ใช่สมุนไพรจีนไม่ใช่มีเฉพาะในเมืองจีน
อืม
จริงๆเรามีจากเรามีพันธมิตรที่ประเทศมาเลด้วยนะครับ
อืมอืม
มาเลเซียอีกอันหนึ่งครับ
อืม แล้วก็อีกกล่องหนึ่งที่ผม ผมผมเคยซื้อให้แม่
อ๋อครับ
อันนี้เป็นเทียผี
เทียผีเฟ่งโต้จิน อันนี้ก็เป็นพันธมิตรของเราที่มาจากทาง เมืองจีน
อืม
โรงงานนี้เนี่ยเขามีข้อเด่นอย่างหนึ่งก็คือ วัตถุดิบของยาตัวนี้มีสองตัว คือโสมอเมริกัน กับ ซือหูซือหูเนี่ย
กะ ซื้อหู
ซือหูซือหูเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งซึ่งปลูกยากมาก
อืม
ปลูกยากมากแล้วก็
อืม
หาซือหูที่มีคุณภาพดีได้ยาก
อืม
เจ้าของโรงงานเนี่ยเขาเริ่มจากเขาปลูกซือหู
ครับ
เขาชอบแล้วก็ปลูกซือหูจนกระทั่งเขาได้ซือหูที่ดี
เออ
แล้วก็เอามาพัฒนาทำเป็นยา
สือหูผสมกับอะไรของอเมริกานะ
กับโสมอเมริกันซือหูเนี่ยบางทีคนไทยเราเรียกว่าคักหก ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งซึ่งเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงปอด
อื
ครับ
ม
ผสมกับโสมอเมริกันครับสองอย่าง
เออ
เขา วัตถุดิบของเขา ทั้งสองตัวเนี่ย เขาปลูกเอง
เหรอ
เขาปลูกเอง
เออ
แล้วก็เขาเขาบอกว่า ปริมาณการปลูกของเขาเนี่ย เท่านี้ถ้าบอกเขาต้องการการขยายการผลิต เขาต้องวางแผนล่วงหน้าห้าปีเพราะไอ้เจ้าซือหูเนี่ยปลูกแล้ว
อืม อืม
ห้าปีถึงเก็บมาใช้ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาขยายตอนนี้กว่าเขาจะได้ใช้คือห้าปีถัดไป
โอ้โห
ครับ
ปลูกวันนี้อีกห้าปีใช้
อีกห้าปีใช้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเขาเขาปลูกเองใช้สายพันธุ์ของเขาเองเขาควบคุมการผลิตควบคุมคุณภาพของเขาเองทั้งหมดทำให้
ครับ อืม
สินค้าของเขาเนี่ยมีความสม่ำเสมอ
อ่า
ครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยไม่มีขายในประเทศอื่นนอกจากประเทศจีนและประเทศไทย ครับ
อืมเวชพงศ์โอสถที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะฮะสิบห้าแห่งเนี่ย จะต่างจากตรงแยกวัดตึก
ครับ
ซึ่งนั้นเป็นเป็นจุดใหญ่เลยจุดหลักเลยก็ตรงที่ที่นี่ไม่มีการปรุงยาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับจะไม่มีการจัดยาสมุนไพร
อ่า
เราเรียกว่าการจัดยา
ขายแบบสำเร็จรูป
ขายยาสำเร็จรูปเป็นหลักครับ
อ่าอืม
แต่ถ้าเกิดจัดยาเนี่ย
ครับ
เราจะมีที่ถ้าเกิดเป็นจัดยาสมุนไพรเลย
เออ
เราจะมีที่แยกวัดตึกหรือว่าที่เยาวราชสาขาใหญ่สาขาดั้งเดิมสาขาเดียว
ครับ
แต่ว่าที่สาขาเนี่ยเรามีอยู่สองที่ที่มีการจัดยา
อ๋อเหรอฮะในห้างนี่นะ
แต่ไม่ใช่จัดยาที่เป็นสมุนไพรเราจะใช้ ยาสมุนไพรจีน
ครับ
สกัดแทน
เออเออ
นะครับจะมีสองที่ก็คือที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเวชพงศ์โอสถเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็เวชพงศ์โอสถสาขาเดอะมอลล์บางแค
เป็นการสกัดยา
เป็นเอายาจีนสกัด
อ่า
มาปรุงเป็นตำรับ
อืม
มันจะอยู่ในแผนกคลินิกแพทย์แผนจีนของที่สองสาขานั้นครับ
อ่า อ่า
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ